สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะฝ้ายนะคะจะพามาชมบอนสีไทยนะคะ ที่ฝ้ายเชื่อว่าทุกบ้านน่าจะต้องมีกันนะคะ คือหลายๆบ้านน่าจะมีกันอยู่แล้วนะคะ คือ5บอนสี ก็คือราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะ นี่เนาะฝ้ายนำมาด้วยกัน5ตัวนะคะ เราก็สามารถสวยได้แล้วนะคะที่บ้านเลยนะคะ นี่นะคะบอนสีราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ น้องมีชื่อว่า เงาะถอดรูปนะคะ ใบเขาจะเป็นลักษณะแบบ สีแดง นี่ค่ะเงาะถอดรูปนะคะ ใบเขาจะมีลักษณะคือกัดสีชมพูตรงกลางนะคะ ใบเขาจะมีความบางเนาะแล้วก็ขอบก็จะเป็นสีเขียวนะ กระจายทั่วใบรอบๆนะคะ แล้วก็จะกัดสีชมพูตรงกลางค่ะ ตรงนี้ถ้าเอาไปตากแดดนะคะ จะแบบสวยมากๆเลยค่ะ เอาไป ตากแดดแบบ แสงแรงๆนะคะ กลางแดดเนาะตัวแรกนะคะก็เป็นเงาะถอดรูปนะคะ คือสามารถหาซื้อได้เลยนะท่านผู้ชมมันคือมีอยู่ทั่วไปนะคะ ตัวต่อไปคือวัวแดงค่ะ วัวแดงนะคะก็ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ตรงกลางเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ใบข้างนอกเขาจะเป็นสีเขียวนะคะสีคือลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เมื่อใบแก่นะคะเขาจะเป็นแบบนี้เนาะสีชมพูมันก็จะซีดลงนะคะ ตัวนี้ก็จะสีชมพูใบใหม่ก็จะเข้มนะคะนี่ค่ะ ราคาก็อยู่ที่หลักสิบหลักร้อยนะคะ ต่อไปคือ นกกระทาค่ะ ตัวนี้ก็คือสวยไม่แพ้กันเลยนะท่านผู้ชม ขึ้นกล้องมากๆค่ะนี่เห็นไหมคะเขาจะมีเม็ดขาวกระจายทั่วใบเลยนะคะ นี่เนาะ ท่านผู้ชมนะที่ชมอยู่ตอนนี้มีตัวไหนแล้วบ้างเนาะคอมเมนต์มาให้ฝ้ายดูหน่อยนะคะ วันนี้ฝ้ายนำมาทั้งหมด5ตัวด้วยกันเนาะ ตัวแรกเนาะก็จะเป็นเงาะถอดรูปนะคะ ตัวที่2คือใบ บัวแดงนะคะ ตัวที่3คือนกกระทานะท่านผู้ชมท่านผู้ชมมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์กันมานะคะ ตัวที่4คือ ตัวนี้คือชื่อว่า สาวน้อยปะแป้งนะคะ คือเขามีความ กัดจุดสีขาวแล้วก็สีแดงนะ บนใบเขียวนะคะ นี่ค่ะ ก้านเขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะท่านผู้ชม อันนี้คือสาวน้อยปะแป้งนะคะหลายๆตัวคือทุกท่านก็น่าจะมีกันครบหมดแล้วนะคะท่านไหนมีตัวไหนเราบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะเขาชื่อว่าทับทิมเม็ดเล็กนะคะเขาจะกัดสีชมพูแดงนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นเส้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีการกระจายเป็นจุดๆนะคะ ทั่วใบนะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่า <laughs> ทับทิมเม็ดเล็กนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม และนี่นะคะก็คือบอนสี5ชนิดนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือบอนสีหาง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมหลักสิบหลักร้อยนะคะ สวยด้วยได้ หลักตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยนะท่านผู้ชม5ตัวด้วยกันนะคะ นี่เดี๋ยวไฟซูมออกให้ดูนะคะ ตัวแรกนะคะเงาะถอดรูปเนาะตัวที่2บัวแดงตัวที่3นกกระทาตัวที่4สาวน้อยปะแป้งและตัวสุดท้ายคือทับทิมเม็ดเล็กนะคะ ท่านผู้ชมมีตัวไหนกันบ้างคะคอมเมนต์บอกฝ้ายหน่อยเนาะคือเอาจริงๆนะฝ้ายไม่เคยเอามารวมกันสักทีนะคะ จริงๆแล้วก็มีความสวยนะคะลูกนะคะลูกเอ้ยนะคะท่านผู้ชมค่ะชินกับการเป็นแม่ค้าใหญ่แล้วนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวฝ้ายซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ แล้วยิ่งตัวเนี้ยท่านผู้ชมนกกระทาใช่ไหมคะเขามีความขึ้นกล้องมากเลยค่ะ ตัวเนี้ยขึ้นกล้องจริงๆเนาะ สาวน้อยปะแป้งนะคะ แล้วก็ทับทิมเม็ดเล็กนะคะ นี่ค่ะบอนสี5ตัวนะคะ ท่านผู้ชมมีตัวไหนกันแล้วบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะ วันนี้เนาะจบกันไปกับหัวข้อสวยง่ายๆ ด้วยบอนสีหลักสิบหลักร้อยนะคะ